สวัสดีค่ะกลับมาพบกับไอรีนรีวิวนะคะ วันนี้ไอรีนนะ มีศึกพี่น้องนะคะของค่าย Honda นะคะ เป็นโฉมเดียวกันในโฉม เอฟ ซี MINORCHANGE นะคะ กับรุ่นนะคะ Honda Civic ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ กับ หนึ่งจุดห้า S Turbo เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าคุ้มค่ายังไงกับรถในราคาประมาณ budget แปดแสนเนี่ยอะว่าคันไหนคุ้มค่ากว่านะคะอ่ะสำหรับด้านนี้เดี๋ยวให้ดูกันตัวนี้นะคะ จะเป็นเลยรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของ หนึ่งจุดแปด นะคะ ด้านหน้าเนี่ยสำหรับคันนี้นะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ให้อ่าแต่สำหรับคันนี้ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะ คันนี้จะได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะคะนี่รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยสำหรับด้านหน้านะคะ สิ่งที่ต่างเลยนะคะ ก็คืออันนี้จะไม่ได้ต่างเพราะว่าตัวนี้เขาไปทำเป็นกระจังหน้าตัวเดียวกับ อาร์ เอส เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะไปติด อาร์ เอส มาแต่จริงๆ ตัวนี้เป็นโฉม อี แอล ส่วนล้อแม็กนะคะ เดิมๆหาให้ดูคันนี้ล้อแม็กเดิม นี่จะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะของตัว อาร์ เอส Turbo นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ต่าง สิ่งที่ต่างก็คือจะเป็นมือจับที่ว่ารมเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าในรุ่นรุ่นของ หนึ่งจุดแปด อี แอล ก็จะเป็นโครเมียมปกติเลยอ่าสำหรับคันนี้นะคะนะแต่ว่าคันนี้นะคะในตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยเขาลงแม็กมาให้แล้วนะ คัน หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท แต่ว่าคัน หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo เนี่ยอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาท ก็ถ้าชอบคันไหนก็ลองดู โอเค เดี๋ยวรีนะเปิดฝากระโปรงให้ชมกันหน้าห้องเครื่องสวยกันไหมไปค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าห้องเครื่องยนต์ก่อนนะคะว่า ซี ซี คันนี้นะสำหรับตัว อาร์ เอส Turbo นะคะ คันนี้ ซี ซี จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซี ซี มาคู่กับ Turbo นะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์ว All Dream เทคโนโลยีเหมือนกัน พลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะอ่ะแต่สำหรับคันนี้นะคะ จะได้ ซี ซี นะเห็นปะห้องเครื่องก็ต่างกันนะความแน่นอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อน เครื่องยนต์เป็นเบนซินสี่สูบ สิบหก วาล์วเหมือนกันนะคะ ซี ซี อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะ คันนี้จะได้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า เติมน้ำมันได้ถึง อี แปดสิบห้า แต่คันนี้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะคะ เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลย เดี๋ยวให้ดูความต่างของห้องเครื่อง ความแน่นใน อาร์ เอส Turbo ก็จะแน่นๆหน่อยนะ นี่เลยนะคะ นี่ส่วนตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเครื่องแบบนี้ แต่ทั้งสองคันเนี่ย เดิมหมดเลยนะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนน็อตไม่มีขยับเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวลินนะคะ พาทุกคนไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าสองคันนี้มันต่างกันยังไงไปค่ะ ค่ะนี่นะคะลินก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า อาร์ เอส Turbo นะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับอย่างแรกที่ต่างเลยหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ในรุ่นของ อาร์ เอส Turbo เนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าในรุ่นของ อี แอล ธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะ สังเกตง่ายๆนะคะ แล้วที่จุดเด่นที่สังเกตง่ายๆในความต่างก็คือตัว อาร์ เอส Turbo เนี่ยจะเย็บกับด้ายแดงนะคะต่างๆนะ นี่เห็นไหมรอยทุกอย่างนะคะเนี่ยหัวเกียร์นะคะ วัสดุดีไซน์แม้กระทั่งเบาะนะคะ จะเดินด้วยด้ายแดงหมดนี่คือในรุ่น อาร์ เอส Turbo นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็ได้สีขาวปกติเลยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาในตัว อาร์ เอส Turbo เนี่ยก็คือมี Paddle Shift เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ก็การขับขี่มันก็สนุกสนานมากขึ้นเพราะเราสามารถทดเกียร์เปลี่ยนเกียร์เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตามรอบได้ดั่งใจเราเองนะคะ สิ่งที่มันต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันนะ ก็คือตัวแอร์นะคะ ตัวเนี้ยตัวนี้นะคะเป็นแอร์ออโต้แบบแยกฝั่งนะคะ ก็คืออุณหภูมิซ้ายขวาของใครของมันเลยนะ แต่ตัวนู้นน่ะก็คือตัว อี แอล เนี่ยก็จะเป็นแบบใช้อุณหภูมิอันเดียวไม่ได้แยกฝั่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆนะคะ ข้างหน้าแล้วก็ส่วน LaneWatch นะคะก็ให้มาเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ได้เหมือนกันเลย จริงๆถ้าโดยรวมนะสำหรับส่วนตัวลีนนะคะลินว่าจริงๆ พวกออปชันเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้ต่างกันเยอะนะ จริงๆ ถ้าแบบเราอาจจะไม่ได้สายซิ่ง อี แอล ก็พอนะตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ ก็เดี๋ยวลีนมาทดลองขับคันนี้ให้ดูแล้วกันเนาะไปค่ะ อ่านี่นะคะเดี๋ยวลีนพาทดลองขับนะ ถ้าโดยส่วนตัวลีนนะ ถ้าแบบว่าอัตราเร่งอ่ะรอบต้นอ่ะ ถ้าชอบขับลุยขับมันๆนะคะ แนะนำมา อาร์ เอส Turbo นะคะเนี่ยดึงมันมากเนี่ย นี่ล็อกออกนอกเลนไว้นะ แล้วก็แต่ถ้าสมมติว่าเน้นขับใช้งานนะคะ เฉยๆลินว่า หนึ่งจุดแปด อี แอล ก็ ก็คุ้มแล้วนะ ก็เพียงพอนะคะ ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบนะ คืออันนี้มันได้เครื่องใหม่ได้ความมันได้ความแรงได้อัตราเร่งนะคะ แต่อันนั้นก็เน้นแบบใช้งานได้จริงนะคะ ประหยัดน้ำมันไม่ได้แบบว่าอย่างเทอร์โบมันก็ใครจะบอกว่าไม่กินมันก็กินแหละเวลาเราเหยียบเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังราคากันหน้ารถละกันไปค่ะไปกันบ้างคะความแตกต่างสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวลินทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับ เอารุ่นนี้ก่อนละกันนะคะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงของรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่คันนี้ของเรานะประหยัดไป สองแสน เลยนะคะ เหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส Turbo นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ทั้งสองคันเลย คันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าของเรานะค่ะอยู่เพียง แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาท แต่คันนี้ประหยัดเยอะกว่านะ ประหยัดไป สามแสนแปดหมื่น กับ สี่แสน นะคะ ก็ลองเลือกเอานะ ใครชอบคันไหนจะชอบเป็นแบบตัวน้อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ อาจจะไม่ได้ชอบแบบซิ่งมากอะไรมาก ก็คันนี้ก็เพียงพอนะ แต่ถ้าชอบแบบสายซิ่งขับมันขับสนุกลินว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะสำหรับ หนึ่งจุดห้า เอส Turbo ก็ท็อปทั้งสองคันเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจทั้งสองคันนี้นะ สามารถโทรสอบถามไอรีนนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า สาม หก สาม เลยนะคะ หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือขอรูปขอรายละเอียดนะคะ ทั้งสองคันเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์ของไอรีนได้ หรือถ้าอยากเข้ามาชมตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์ของเราเลยนะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคเนาะ มาไม่ถูกก็ขอ location กันได้นะคะ อย่างที่บอกไปหลาย ๆ คลิปเลยนะคะว่าบิ๊กคาร์เราไม่ได้มีรถแค่ สอง คันนี้นะ มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันหลาย segment มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถทั่วประเทศเลยสำหรับวันนี้อลีก็ฝาก สอง คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้พูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.